ในแต่ละปีก็จะมีงานโฆษณาต่างๆออกมามากมาย ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และใช้เงินสร้างมากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันไป และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ โฆษณาที่แพงที่สุดในโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ Microsoft Empowering ปี สองพันสิบสี่ งานโฆษณาชิ้นนี้ของ Microsoft ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อนำเสนอนวัตกรรมต่างๆ ที่ขับเคลื่อนโดยเทคโนโลยีของ Microsoft ซึ่งจะเน้นการนำเสนอไปที่เทคโนโลยีการแพทย์เป็นหลัก และพวกเขาก็พยายามแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีเหล่านี้มันสามารถช่วยให้ชีวิตของผู้คนดีขึ้น โดยได้อดีตผู้เล่น เอ็ม เอฟ แอล อย่างสตีฟ กีสันมาร่วมแสดง และนำไปออกอากาศระหว่างการแข่งขันซูเปอร์โบว์ตลอดทั้งปี สองพันสิบสี่ นั่นจึงทำให้พวกเขาต้องจ่ายเงินสูงถึง แปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเทียบเป็น เก้าล้านสองแสนสี่หมื่นเหรียญสหรัฐ หรือ สามร้อยแปด ล้านบาทของค่าเงินในปัจจุบัน อันดับที่ เก้า Kia The Truth ปี สองพันสิบสี่ ในปี สองพันสิบสี่ ทางเกียร์มอเตอร์ได้ออกโฆษณาตัวใหม่ ที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงลอเรนซ์ฟิชเบิร์นผู้ที่รับบทเป็นมอร์เฟียสในภาพยนตร์ The Matrix ซึ่งเนื้อหานั้นก็เป็นการล้อไปตามภาพยนตร์ The Matrix ที่มอร์เฟียสจะให้คู่รักเลือกกุญแจรถสีน้ำเงินกับสีแดง เพื่อเลือกหนทางสู่ความหรูหรา และเนื้อหาต่อจากนั้นก็จะเป็นการสื่อถึงความหรูหราของรถที่มันเป็นของจริงในชีวิตจริง ไม่ใช่เป็นโลกเสมือนเหมือนอย่างในภาพยนตร์ The Matrix และในส่วนของค่าใช้จ่ายนั้นหลักๆ แล้วก็จะอยู่ที่ตัวของนักแสดงลอเรนซ์ฟิชเบิร์นและสิทธิ์ในการใช้ตัวละครและเค้าโครงของ The Matrix ซึ่งรวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ แปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเทียบได้กับ เก้าล้านสองแสนสี่หมื่นเหรียญสหรัฐ หรือ สามร้อยแปด ล้านบาทของค่าเงินในปัจจุบัน อันดับที่ แปด จากัว British Villain ปี สองพันสิบสี่ ในข้อที่แล้วเป็นงานโฆษณาที่ใช้งบหลักลงไปกับนักแสดงเพียงหนึ่งคน แต่ทว่าในข้อนี้เป็นการเอางบโฆษณามาลงกับนักแสดงถึง สาม คน อันได้แก่ทอมฮิดเดิลตัน มาร์คสตรอง และเบนคิงสลีย์ในโฆษณาที่มีชื่อว่า British Villains ที่เรานั้นจะเห็นได้ว่าตัวร้ายทั้ง สาม คนนี้ไม่ใช่ตัวร้ายธรรมดา แต่พวกเขาคือตัวร้ายที่เก่งกาจ ฉลาด สง่างาม และดูมีความเฉียบคม ซึ่งทั้งหมดนี้คือคุณลักษณะที่พวกเขาพยายามเชื่อมโยงเข้ากับรถจากัว โดยผลงานชิ้นนี้ใช้เงินสร้างมากถึง แปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเทียบเป็น เก้าล้านสองแสนสี่หมื่นเหรียญสหรัฐ หรือ สามร้อยแปด ล้านบาทของค่าเงินในปัจจุบัน เช่นเดียวกับ สอง ข้อที่ผ่านมา อันดับที่ เจ็ด Carlton Draught Sky Tube Show ปี สองพันแปด นี่เป็นโฆษณาเบียร์ยี่ห้อ Carlton Draught ในประเทศออสเตรเลีย เป็นโฆษณาที่แสดงโดยนักกระโดดร่มชูชีพจำนวนมาก ที่ในโฆษณานั้นจะเห็นเป็นการกระโดดออกมาจากแก้วเบียร์ขนาดใหญ่ที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศ อีกทั้งยังมีฉากที่แก้วเบียร์ที่ว่านี้ตกลงมาทำลายข้าวของต่างๆ ไล่ตั้งแต่รถยนต์ไปจนถึงบ้านคน ซึ่งในปี สองพันแปด นั้นก็ถือได้ว่าเป็นโฆษณาที่สร้างสรรค์และว้าวพอสมควร โดยพวกเขาได้จ่ายเงินในการสร้างมันขึ้นมาอยู่ที่ เก้า ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเทียบเป็น สิบล้านสี่แสนสี่หมื่นเหรียญสหรัฐ หรือ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทของค่าเงินในปัจจุบัน อันดับที่ หก Pepsi Joy of Pepsi ปี สองพันหนึ่ง ในปี สองพันหนึ่ง ทาง Pepsi ได้ว่าจ้างบริตนีย์สเปียร์ให้มาร้องและเต้นในโฆษณาตัวนี้ โดยที่ในช่วงเวลานั้นบริตนีย์สเปียร์นั้นถือว่าเป็นนักร้องที่โด่งดังมากๆ และยังมีอิทธิพลต่อวัยรุ่นทั่วโลก ซึ่งนั่นถือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของเป๊ปซี่ด้วยเช่นกัน อีกทั้งในช่วงท้ายของโฆษณา ทางเป๊ปซี่ก็ยังมีการแอบจิกโคคาโคล่าเบาๆ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าแม้แต่พนักงานขายโคคาโคล่าก็ยังหันมาสนใจเป๊ปซี่และบริตนีย์สเปียร์ ซึ่งการใช้ซูเปอร์สตาร์ที่ร้อนแรงแห่งยุคแบบนี้ทำให้เป๊ปซี่ต้องสร้างโฆษณาตัวนี้ขึ้นมาด้วยเงินแปดล้านหนึ่งแสนเหรียญสหรัฐ ซึ่งเทียบเป็น สิบสองล้านห้าแสนสามหมื่นเหรียญสหรัฐ หรือ สี่ร้อยสิบเจ็ดล้านสามแสนบาทของค่าเงินในปัจจุบัน อันดับที่ ห้า Bud Light Up for Whatever ปี สองพันสิบสี่ ในปี สองพันสิบสี่ เบียร์ยี่ห้อ Bud Light ได้ทำโฆษณาขึ้นมา ภายใต้แคมเปญ Up for Whatever ซึ่งคอนเซปต์ของโฆษณาตัวนี้จะเป็นการเล่นซ่อนกล้องกับชายคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าเอียนแรปโปพอร์ตซึ่งตัวเขาจะผ่านเหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจตลอดหนึ่งคืนไล่ตั้งแต่การได้นั่งรถลิมูซีนสุดหรูไปจนถึงการเล่นปิงปองกับอาร์โนลด์ชวาร์เซเนเกอร์โดยเวอร์ชันเต็มของโฆษณาตัวนี้ก็มีความยาวมากถึง สาม นาทีครึ่ง ซึ่งทำให้สามารถนำไปตัดต่อทำเป็นเวอร์ชันที่สั้นลงได้ และพวกเขาก็ใช้เงินไปทั้งสิ้น สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งคิดเป็น สิบสามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเหรียญสหรัฐ หรือ สี่ร้อยหกสิบสองล้านสองแสนแปดหมื่นบาทของค่าเงินในปัจจุบัน และกล่าวกันว่าโฆษณาตัวนี้ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นัก อันดับที่ สี่ Chrysler Import from Detroit ปี สองพันสิบเอ็ด สำหรับโฆษณาของ Chrysler นั้น ในแคมเปญที่มีชื่อว่า Import from Detroit พวกเขาได้แรปเปอร์ชื่อดังอย่าง Eminem มาร่วมงาน โดยเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของเมืองดีทรอยต์ที่ทั้งทาง Chrysler และ Eminem ต่างก็มีความหลังเกี่ยวกับเมืองนี้กันทั้งคู่ โดยที่โฆษณาตัวนี้ค่าใช้จ่ายหลักก็อยู่ที่ค่าตัวของ Eminem และเมื่อรวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน พวกเขาก็ต้องจ่ายเงินมากถึง สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็น สิบสี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นเหรียญสหรัฐ หรือ สี่ร้อยแปดสิบหกล้านสองแสนแปดหมื่นบาทของค่าเงินในปัจจุบัน อันดับที่ สาม Aviva Names ปี สองพันแปด ในปี สองพันแปด นั้น บริษัทประกันภัยในประเทศอังกฤษที่มีชื่อว่า Norwich Union ได้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็น Aviva ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว การที่บริษัทจะเปลี่ยนชื่อนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆ เนื่องจากพวกเขาต้องใช้งบประมาณทางการตลาดมหาศาล เพื่อสื่อสารให้ผู้บริโภครับรู้ว่า ตอนนี้พวกเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว และเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร โดยทาง Aviva ก็ได้จ้างคนดังอย่างบรูซวิลลิส ริงโกสตาร์ และแอลแม็กฟอร์สัน เพื่อมาถ่ายทอดเรื่องราวและความสำคัญของการเปลี่ยนชื่อ ซึ่งการจ้างคนดังถึง สาม คนแบบนี้ แน่นอนว่าพวกเขาต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมาก และงบประมาณทั้งหมดนั้นก็อยู่ที่ สิบสามล้านสี่แสนเหรียญสหรัฐ ซึ่งคิดเป็น สิบเจ็ดล้านสามหมื่นเหรียญสหรัฐ หรือ ห้าร้อยหกสิบเจ็ดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นบาทของค่าเงินในปัจจุบัน อันดับที่ สอง Guinness Tipping Point ปี สองพันเจ็ด ในหมวดหมู่ของโฆษณาเบียร์นั้น งานของ Guinness ตัวนี้ถือว่ามีราคาแพงมากที่สุดในโลก มันเป็นโฆษณาที่ถ่ายทำในหมู่บ้านเล็กๆของอาร์เจนตินา ซึ่งในโฆษณานั้นเราก็จะได้เห็นโดมิโนชิ้นเล็กๆ ไปจนถึงโดมิโนชิ้นใหญ่อย่างตู้เย็น และรถยนต์ ซึ่งจะนำไปสู่แก้วเบียร์กินเนสขนาดใหญ่ในตอนท้าย โดยสาเหตุที่ทำให้โฆษณาตัวนี้มีต้นทุนที่สูงมากๆ มันก็มาจากค่าวัสดุและอุปกรณ์ต่างๆ และรวมไปถึงความแม่นยำในการถ่ายทำแต่ละช็อตด้วย ซึ่งรวมๆแล้ว พวกเขาจ่ายเงินไปมากถึง สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเหรียญสหรัฐ หรือ เจ็ดร้อยสามล้านหกแสนบาทของค่าเงินในปัจจุบัน อันดับที่ หนึ่ง Chanel The Film ปี สองพันสี่ อันดับที่ หนึ่ง นี้ตกเป็นของน้ำหอม Chanel Number ไฟว์ จาก Chanel ในแคมเปญ The Film ประจำปี สองพันสี่ โดยโฆษณาตัวนี้ได้นักแสดงชื่อดังอย่างนิโคลคิดแมนมานำแสดง และได้ผู้กำกับชื่อดังอย่างบาสเลอร์มันมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับ ซึ่งตลอดทั้งความยาว สาม นาทีของโฆษณาตัวนี้ ผู้ชมจะได้เห็นทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยม และภาพที่สวยงาม จนทำให้รู้สึกว่าเหมือนกำลังชมภาพยนตร์อยู่จริงๆ อีกทั้งเครื่องแต่งกายที่ใช้ก็ยังได้รับการออกแบบจากคาร์ล ลาเกอร์เฟลอีกด้วย และเมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ทั้งค่าตัวนักแสดง ค่าตัวผู้กำกับ เสื้อผ้าหน้าผม และค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำมันก็เป็นเงินมากถึง สามสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งคิดเป็น สี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเหรียญสหรัฐ หรือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทของค่าเงินในปัจจุบัน